เล่นซ่อนแอบในบ้านไหมอะ
เออ กูกำลังวิ่งหาอยู่ ตานะไปหาที่ซ่อนใครอยากเป็นคนหา
ถ้าเป็นซ่อนตังอะได้อยู่นะ
หาตอนนี้ขอคนหาสัก
โอเค
สองคนพอ
เอ้ยเอาไปคนละครึ่งก็ได้พี่
ถ้าคนหาเป็นฝ่ายชนะก็ได้เงินไปนะก็คือแบ่งกันเลย
ไอ้โมรถอะ
ผมหา
ไม่เป็นไร
ผมหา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 
หาไก่บีผมหาไก่บี
ผมหาผมหาผมหา ตัวตึงด้วยประเด็นตัวตึง
ตรงไหนดีเนี่ยกู
นี่คือสมมุติว่า40,000คือเราต้องแบ่งกันนะ
อ่ะฮะก็คือคนละ20,000ใช่ไหม
คนละ20,000แต่ถ้าสมมุติว่าคนที่ซ่อน เป็นฝ่ายชนะแบบ เหลือคนสุดท้ายแล้วซ่อนแล้วพวกเราหาไม่เจอเลยไอคนที่ซ่อนจะได้เต็มเต็ม40,000
ว้าว
ได้เลย
หาที่ซ่อนแต่บ้านเราแม่งที่ซ่อนน้อยว่ะ ประตูไม่ต้องล็อกนะเดี๋ยวเอาไว้เล่นก่อนไม่ต้องล็อก
เอา
ขอ15 นาทีพอขอ15 นาทีพอ
เกิน
10 นาที
เดินมาเดินผ่านก็เห็นแล้ว
5 นาที5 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 นาที ไปคนละครึ่ง
มีทั้งหมดกี่คนฮะมีทั้งหมดกี่คน
ปีเตอร์หนึ่ง
คนฮะที่ซ่อน
มงคลสอง
3
คนหาไอเวน
อ๋อโทษโทษโทษ
ผมไปหานะพี่
นู้น
อะไรสามคนเลยพี่ชาย
ในบ้านใช่ไหม
พีเตอร์โลโลเป็นคนหานะพี่
แต่อันนี้นะอาไม่
ครับในรั้วใช่ไหมอา
ใส่
อะไร
ในรั้วสนามกอล์ฟ
ในรั้วสนามกอล์ฟ ใครเป็นคนหาบ้างอ่ะมีเบียร์มีบีมใช่ปะ
บีมโดสฮะ
โอเค
โดนเลยครับไม่ใช่โดนครับ
บีมโดส
โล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 
เออเบียร์บีมโด
1 2 3
มาไปไงอ่ะ
แดดตอนเช้าก็สดชื่นกันนะเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อพี่เบียร์อย่ากระทืบผมอ๋อ เขาอยู่ไหนวะเนี่ย อย่าชนผมพี่อย่าชนผม
เจ๊คุกเจ๊คุกเจ๊คุกมีใครอยู่ไหม ปัง
เหี้ยหาไม่
เนียนนะ อ้าวอ้าว
ธง
แฟนใครเอ่ยนะหัวชมพูชมพูเนี่ย
อยู่ตรงธง
ท้าอร่อยไหมครับอา
ไปแล้วสอง
เอาพี่
อะไรนะหมูกระทะอร่อยไหม
พี่มงคล วิวสวยดีนะตรงนั้นอะแบบสูงที่สุดอะลมคงเย็นอะเนาะ
อันแน่ โป้
เฮ้ยเห็นได้ไงวะ
นั่งซึมกุยเห็นนะ
เห็นได้ไงวะ
นั่งซึมกุยเลยอะ
วิวสวยไหมเพื่อน
เห็นได้ไงวะ
วิวสวยไหมเพื่อน
พี่ได้ยินเสียงแจ๊ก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 ป่ะ
Break it down, bring it back, make it clap. I got three old thoughts, new guap, where that thing? Bitches on my line, and you know they got a strap. Hold up, what it not, 45, scope attached, like whoa. I ain't fucking with these hoes, I pull up the greatest and now selling all these shows. Doing this till I make it because you know it's how it go. Got me all in the